มือถือที่คุณใช้อยู่เป็นระบบ สี่จี แท้จริงเหรอ วันนี้ผมกับ ASTON ULTIMA ONE จะพาคุณไปหาคำตอบกันครับ โทรศัพท์มือถือ สี่จี แท้ที่ราคาดีที่สุดในท้องตลาด จอใหญ่กำลังดี แบตเตอรี่ก็จุใจ ดีไซน์ล้ำสมัย สี่จี แท้ไว้ใจ Ultima One ครับ สี่จี ได้ยังไง แล้วทำไมต้อง สี่จี เป็นคำถามที่เชื่อว่าหลายๆคนคงหาคำตอบไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ สั้นๆ ง่ายๆเลยนะครับ สี่จี ก็คือเทคโนโลยีที่ทำให้เราเล่นเน็ตได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะเร็วกว่า สามจี ประมาณ สอง เท่า นั่นก็หมายความว่าโทรศัพท์ที่รองรับ สี่จี จะดู YouTube หรือเล่น Facebook ก็จะโหลดได้รวดเร็วกว่านั่นเองครับซึ่งการที่เราจะใช้งานระบบ สี่จี จะต้องใช้โทรศัพท์ที่สามารถรองรับระบบ สี่จี ได้เท่านั้นครับ แล้วโทรศัพท์ที่คุณถืออยู่ตอนนี้ สี่จี แท้จริงเหรอ ผมจะลองวัดความเร็วอินเทอร์เน็ตเปรียบเทียบกันระหว่าง ASTON ULTIMA ONE กับโทรศัพท์อีกแบรนด์หนึ่งที่เคลมว่าตัวเองเป็นโทรศัพท์ สี่จี และอีกเครื่องหนึ่งที่เป็นโทรศัพท์ราคาสูงตามท้องตลาดนะครับ ซึ่งผมจะทดสอบโดยใช้อินเทอร์เน็ตจากซิมเดียวกันโปรเดียวกันครับ จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์ของ ASTON ULTIMA ONE ไม่ได้แตกต่างกับแบรนด์ดังเลย ส่วนอีกแบรนด์ที่เคลมว่าตัวเองเป็น สี่จี ได้ผลลัพธ์น้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ ส่วนเรื่องของดีไซน์ Aston เขาออกแบบมาให้ดูสวยงามนำเทรนด์ถือยังไงก็ดูหรูหราเข้ากับทุกคน กับดีไซน์สีกล้องหลัง ฝาหลังออกแบบมาให้มีลวดลายเกลียวคลื่น มีให้เลือก สอง สี สอง สไตล์ กับสีดำ Tidal Black และสีน้ำเงิน Tidal Blue หน้าจอก็เป็นแบบ ไอ พี เอส สีสด สมจริง ชัดทุกมุมมอง ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว จับถนัดมือ เหมาะกับการใช้งานทุกประเภทเลยครับ จุดเด่นอีกอย่างก็คือดีไซน์กล้องหลัง สี่ กล้อง ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล พร้อม แอล อี ดี Flash กับกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล สำหรับสาวๆที่ชอบเซลฟี่ จะมีโหมดแต่งภาพที่มีเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้น สวยจบในเครื่อง ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มให้เปลืองพื้นที่เลยครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ ASTON ULTIMA ONE เขาให้ความจุมาถึง สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน ไม่ต้องพก power bank เลยครับ นอกจากนี้ยังมีระบบสแกนปลดล็อกใบหน้า ที่สามารถปลดล็อกได้รวดเร็วเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นครับ ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับมือถือราคาแค่หลักพัน คุ้มแน่นอนกับ ASTON ULTIMA ONE โทรศัพท์มือถือ สี่จี แท้ดีไซน์สี่กล้องแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ที่ราคาดีที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ พร้อมรับประกันให้ถึง หนึ่ง ปีเต็ม จัดส่งรวดเร็วถึงหน้าบ้าน เก็บเงินปลายทาง มีบริการหลังการขายให้คุณตลอดการใช้งานครับ รีบด่วนมีจำนวนจำกัดสำหรับ ASTON ULTIMA ONE เครื่องนี้มีวางจำหน่ายแล้วในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่พิเศษสำหรับช่วงนี้ Aston จัดให้ในราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ สั่งซื้อด่วนสนใจเป็นเจ้าของพิมพ์สนใจไว้ใต้คลิปนี้ หรือคลิกลิงก์ที่แนบมาได้เลยครับ
Aston Smartphone จอใหญ่ในราคาที่คุณ สะดุ้ง